ออกมาชี้แจงหลังถูกกดดันหนักหลังจากที่ซุปตาสาวเซ็กซี่อั้มพัชราภาชัยเชื้อได้ตั้งอินสตาแกรม แอท อั้ม underscore พัชราภาเป็นส่วนตัวและยังถูกโยงปมที่ไม่ออกมา call out จนอั้มโดนบางคอมเมนต์ด่าแรงมากด้วยคำหยาบคายและยอด follow ที่ลดลงฮวบด้วยนั้นซึ่งล่าสุดทางแอดมินเพจ Facebook อั้มพัชราภาชัยเชื้อซึ่งมีคนติดตามอยู่กว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคนที่ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวซึ่งถูกโยงไปในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงและบอกว่าอั้มยังพยายามช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์มาโดยตลอดเพียงแต่ไม่ค่อยออกสื่อซึ่งแนะทุกคนว่าควรแสดงความคิดเห็นให้อยู่ในขอบเขตของความเป็นจริงดีกว่าการมาต่อว่าด่าทอเพื่อความสะใจโดยแอดมินได้โพสต์ชี้แจงไว้ว่าแอดมินขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะหลังพี่อั้มตั้ง ไอ จี เป็นส่วนตัวจริงๆเราเคารพทุกความคิดเห็นของทุกฝ่ายนะคะแต่หลายคนบางกลุ่มกลับไม่ได้เรียกร้องในสิ่งนั้นให้ตรงประเด็นกลับมาต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายโยงไปเรื่องอื่นๆที่ไม่เป็นความจริงทั้งในเรื่องหน้าที่การงานผลงานตัวตนหรือแม้กระทั่งแซะเรื่องการช่วยเหลือน้องหมาในส่วนตรงนี้ขอยืนยันเลยว่าพี่อั้มพยายามช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์เท่าที่ตัวเองจะช่วยได้มาตลอดเพียงแต่ไม่ค่อยออกสื่อดังนั้นเราควรแสดงความคิดเห็นให้อยู่ในขอบเขตของความเป็นจริงดีกว่าการมาต่อว่าด่าทอเพื่อความสะใจของตนเองจะดีกว่าไหม แฮชแท็ก ตามภาพเป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นจริงๆมีมากกว่านี้ซึ่งใต้โพสต์ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากและยังบอกให้อั้มฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายด้วย